ครับวันนี้น้องนวดแล้วรู้สึกสบายไหม
สบายครับเป็น
สบาย พี่ขอเป็นแรงบันดาลใจหน่อยดิ สำหรับคนตาบอดอ่ะเราใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขถ้าเราเป็นแบบเนี้ย
ก็ เราก็คิดว่าเราไม่มีอะไรที่แตกต่างจากคนปกติแค่ตาเรามองไม่เห็นเฉยๆแต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะทำนู่นทำนี่เหมือนว่า มีสิทธิ์ที่จะดำเนินชีวิตได้เหมือนคนปกติเราคิดแค่นั้นชีวิตเราก็มีความสุข
นี่แหละที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผมที่อยากนวดคนพวกนี้มันจะเป็นแรงผลักดันให้กับผมทำงานและมีกำลังใจมากขึ้นและมันจะเป็นแรงผลักดันให้ผมมีเรี่ยวมีแรงว่าเฮ้ยเขายังตาบอดนะเขายังทำอะไรได้มากกว่าอีกเขายังมองเห็นทางสว่างเราตาดีอะนะครับถ้าเราทำให้ชีวิตเรามืดมนบอดอ่ะมันก็จะสู้ชีวิตลำบาก ต้องขอบคุณคนพวกนี้ที่เป็นแรงบันดาลใจกับผมนะครับแล้วก็จะทำประโยชน์ให้กับคนพวกนี้นะครับที่การนวดให้ครึ่งราคาเดี๋ยวไปส่งน้องด้วย โอเคมีความสุขไหมวันนี้
โอเคเลยครับ
พี่เจน่ารักไหม พี่เจน่ารักนวดสบายไหมครับ
<laughs> โอเคครับนอนสบายมาก
โอเคเดี๋ยวมาใช้บริการใหม่เนาะ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ